สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโปรของการดูดวง เย้ โอ้โห เดือนสิงหาเพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ ก็เข้าสู่เดือนเก้าเดือนกันยาแล้วนะคะ อีกไม่กี่เพลาเราก็จะสิ้นปีแล้วเนาะ อยากทำอะไรต้องรีบๆทำนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งเนาะ เพราะว่าอีกไม่อึดใจเราก็จะเปลี่ยนพศเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวาบดูดวงกับอาจารย์ซันคเณชาพันล้านนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ปุ่มตรงนี้นะจ๊ะ เอาให้หมดนะคะพี่ๆขา หัวใจบันทึกคลิปกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะจ๊ะ รวมถึงนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ คเณชาพันล้านนะคะ สายมูนะคะนี่ค่ะ ว้าว ตามหน้าตรงนี้เลยนะคะ ติดตาม follow กันด้วยนะ มาค่ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์แล้ว ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ จากนั้นคุณท่องนะโมตัสสะสามจบ เราใช้ทั้งหมดห้าใบนะคะ ใช้ไพ่ห้าใบเป็นตัวเล่าเรื่องว่าเดือนกันยานี้ ดวงของคุณจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกอย่างเป็นแบบการแรนดอมสุ่มนะคะ ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่ามันเป็นการดูดวงองค์ประกอบโดยรวม นี่ไม่ใช่ดูดวงบุคคลนะคะ แต่ถ้าดวงบุคคลบอกได้เลยค่ะ เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมา เก้าสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรามาฟังกันนะ เพราะว่าแต่ละวันที่ดูผ่านหน้านี้ค่อนข้างโอเคเยอะเลยนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ ดวงประจำเดือนกันยา ดวงประจำเดือนกันยาได้แก่โป๊ะ โอ้ไพ่บีเจนะคะ สวดมนต์ปฏิบัติศีล ปุ๊บ หกเหรียญ อ่า ทำไมวันเสาร์ขึ้นไพ่แบบขัดแคลนนิดๆเนี่ย ปุ๊บ อัศวินถือ โอ้ อัศวินถือถ้วยมาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ โป๊ะ คิงครับ โอ้ ห้าไม้เท้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป ป๊าบ สี่คะแนนจ้า ต้องบอกก่อนนะว่า โอ้โห มีหลายๆเรื่องที่จะฝาก อ่ะ ให้สามเรื่อง ให้สามเรื่อง สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คุณจะต้องมีสติ สตางค์ สตาร์ทนะคะ และใจต้องโคตรเย็นแบบคูลแบบหนาวๆเลยค่ะ ทำไมถึงบอกว่าต้องคูลแบบหนาวๆไหม หนึ่ง เรื่องแรกคุณได้ไพ่ห้าไม้เท้า คนเกิดวันเสาร์ในเดือนกันยาคุณจะมีความใจร้อน มีเรื่องของการขัดแย้ง มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือไม่ได้ดั่งใจ ใครเกิดวันเสาร์อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ว่าคุณจะต้องใจเย็นแบบคูลแบบคูลคูลพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไปเลยว่าใจเย็นให้ได้มากที่สุด หรือพิมพ์คำว่าใจเย็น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 มายมกแบบเย็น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 ไปเลยค่ะ จะดีมากๆ อย่างที่สองนะคะ คนเกิดวันพุธ เอ้ยขอโทษ อย่างที่สองคนเกิดวันเสาร์ที่พี่หมอจะฝากคือไพ่หกเหรียญ ไพ่หกเหรียญคือไพ่ของการที่คุณอาจจะขาดแคลนในระบบเกี่ยวกับเรื่องการเงินแต่จุกจุกจุกบอกใครบ่ได้ด้วย เพราะทำไมไหมอย่างที่บอกว่าคนเกิดวันเสาร์ด้วย เทวดาทรงเสืออยู่แล้วขึ้นหลังเสือลงไม่ได้ เพราะทำไมคนอื่นดูแบบโอ้โหท่านดูความเป็น luxury สูง ท่านดูความเป็นไฮโซค่อนข้างสูง จะบอกว่าหนูไม่มีตังค์ไม่มีใครเชื่อ พอไม่มีใครเชื่อปุ๊บเราจะต้องนิ่งๆและ save ให้ได้มากที่สุด อาจารย์บอกไปแล้วนะคะ ว่าคนเกิดวันเสาร์จะเกิดอะไรขึ้น และดูตั้งแต่ปลายเดือนสิงหา รู้ว่ากันยาจะเกิดอะไร save ให้ได้มากที่สุด และเรื่องที่สามที่อาจารย์จะขอนะคะ คือเรื่องไพ่ บี เจ ใครที่เกิดวันเสาร์ที่คิดอยากจะกินมังสวิรัติคิดจะปฏิบัติหรือทุกวันพระเคยรับปากอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ กลับมาได้แล้วนะจ๊ะแม่จ๋ากลับมากินแบบที่ท่านอยากกินปฏิบัติแบบที่ท่านปฏิบัติหรือสวดมนต์ได้ทุกวันจะดี มากๆกอไก่ล้านล้านตัว และที่สำคัญนะ ใครที่เกิดวันเสาร์ที่ถ้านั่งอยู่กับที่แล้วมันมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะวิวาทอัศวินถือถ้วยเกิดขึ้น ไปดูลูกค้าไปพบปะลูกค้าไปเสนอผลงานให้กับลูกค้า หรือทำตัวในลักษณะของการไปดูงานไปเอาของมาขายหรืออะไรก็ได้คิงครับ คุณมีความสามารถในการที่จะต้อง manage การใช้ชีวิตอยู่แล้ว แต่ติดขี้เกียจหรือเปล่า อาจจะติดบอกแต่แต่แต่ก่อนก่อนก่อน no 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 ถ้ารู้แล้วว่าดวงจะเกิดอะไร นัดไปเลยทำไปเลย เดินทางไปเลยนะจ๊ะแม่จ๋า วันนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวัน เสาร์ signature ในการทำบุญให้คุณทำบุญเกี่ยวกับหมาแมวจรจัด และเสริมด้วยการปฏิบัติ สวดมนต์สมาธิศีลทานมังสวิรัติได้จัดดีมากๆนะคะ วันนี้พี่หมอก็ไปกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย